โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมชื่อชยพลเงินดีนะครับชื่อเล่นชื่อแทนนะผม
ครับผมวันนี้ในงานนิทรรศการเอาผลงานศิลปะมาแสดงคืออะไรยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับผม ใช่ครับผมก็คือผลงานผม ผมทำ3รูปครับผมก็คอนเทนต์เนี่ยเกี่ยวกับผมเขียนเพลงด้วยแล้วก็ทำเพลงด้วยครับผมก็เลยผมมีเพลงเพลงหนึ่งซึ่ง
ครับผม
มันมีความหมายแต่งมาจากแฟนตัวเองเนี่ยแล้วก็ผมมาถอดความมาจากเพลงเพลงเดียวแล้วก็เล่าเรื่องราวผ่าน3มุมมองครับผมใช่ ก็คือจะออกมาเป็น3ภาพภาพแรกนะครับก็อันนี้เนี่ย คือผมถอดความจากเพลงว่ามันมีความแบบ เหมือน พาเราไป สู่จุดที่ เหมือนผู้หญิงคนนี้พาเราไปในจุดที่เราแบบ เคยมืดมนแล้วก็กลับมาสว่างไสวผมเลยแทนค่าความรู้สึกนี้เป็นภาพภาพนี้ครับผม ผมแทนค่าความรู้สึกนี้เป็นภาพภาพนี้ก็คือ ให้เหมือนผมสร้างภาพที่มันเกิดเหมือนพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะผมมันจะเป็นช่วงเวลาทไวไลท์ซึ่งมันเป็นเวลาที่ผมค่อนข้างชอบแล้วก็มันสวยงามดี คือมันแปลความได้ว่า ความมืดมิดของเรามันเหมือนความมืดที่มันไม่มีแสงตะวันแล้วก็พอมีคนคนนึงเข้ามาเหมือนแบบ ความสว่างมันมาแทรกกับความมืดให้เกิดเป็นแบบทไวไลท์อะไรประมาณนี้ครับ
อันนี้
มันก็เกิดความสวยงาม
พระอาทิตย์ขึ้นน่าจะ sunset เนาะ
ใช่ครับ
sunset นะ
พระอาทิตย์ขึ้นนะผมใช้ดีดคล้ายๆภาพพิมพ์ stencil ดีดสีอะครับ คล้ายๆกันนำมาประยุกต์ใช้ ครับผม
ถ้าเป็นเทคนิคภาพพิมพ์ต้องมีบล็อกใช่ไหมครับ
ไม่มีครับแต่ว่าทีแรกผมสร้างบล็อกแล้ว
แล้วเราพิมพ์
แต่ว่ารู้สึกว่าการสร้างบล็อกเนี่ยทำให้เนี่ยผมสร้างบล็อกตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ผมสร้างบล็อกขึ้นมา แต่ว่าตัวนี้ทำให้ภาพมันแข็งค่อนข้างแข็งไปหน่อยก็เลยโอเค ค่อยๆทำครับผมโดยไม่ใช้บล็อก
คุณไม่ได้สร้างบล็อกใหญ่วงกลมนี้ทั้งหมดคุณสร้างเป็นจุด
สร้างเป็นจุดๆใช่
ส่วนๆอ๋อเป็นจุดๆแล้วคุณก็ใช้เทคนิคตัวภาพพิมพ์ก็คือพิมพ์ออกมา
ไม่ได้พิมพ์ครับเป็นภาพพิมพ์ดีดสีก็คือเหมือนแบบไอ้สมมติภาพพิมพ์ดีดสีนะมันจะเป็นบล็อกใช่ไหมฮะแล้วเราก็จะดีดสีดีดสีใช่ประมาณนี้ครับทำคล้ายๆกันประมาณนี้
เป็นดีจริง โอเคดี เป็นหินใช่ไหมเป็นหินไอ้ที่วางไว้ก่อนจะดีดเป็นอะไรเป็น
ตอนผมเรียนเนี่ยใช้กระดาษแล้วก็สีโปสเตอร์ครับผมตอนเรียนตอนปี2ก็เลยมาประยุกต์ใช้กับงานนี้ครับผม
แล้วอันนี้ ใช้อะไรพอตอนวางก่อนที่จะดีดสี
อ๋อ
ที่ว่าบอกว่ามันเข้ม
ไอตัวข้างบนเนี่ยไม่ได้ใช้บล็อก
ไม่ได้ใช้บล็อก
ใช่ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้บล็อกคือการใช้บล็อกเคยคิดว่าจะใช้แล้วก็ลองแล้วแล้วก็ไม่สำเร็จก็เลยเลิกใช้บล็อกไปครับผม
โอเคก็คือชิ้นแรกไปกับแฟนแฟนพาไปที่หนึ่งก็ ตัว abstract ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้
ใช่
ไปภาพต่อไป
คือผมไม่ได้ตั้งใจให้เป็น abstract ครับผมให้มันเหมือนของ
มันเป็นกลุ่มนี้
งานของNeo Impressionist ของ
Neo Impressionist
ใช่มาจากชองเวียเซอร์รัสอะไรเงี้ยครับ แนวนั้น
ได้
ก็คือที่เขาใช้จุดเป็นสีครับผม
จุด ได้ครับได้แล้วอันนี้ abstract ไหมมันไม่มี subject อ่ะ
โอเคฮะอันนี้เนี่ยมันคือ ผมเอามาจากตอนที่ว่าผมนอนบนตักแฟนแล้วก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าครับผม
โอเคเป็นภาพท้องฟ้า
ใช่มันคือท้องฟ้า
ได้แรงบันดาลใจมาจากฟ้าแต่ว่าคุณเอามาเล่นสีใหม่อาจจะไม่ได้ท้องฟ้า
ใช่คือตอนนั้นผมจะเห็นเหมือนโลกทั้งใบของผมจะมีแค่ มุม top ของเขาแล้วก็ท้องฟ้าซึ่งมันรู้สึกผ่อนคลายมากๆอะไรอย่างนี้ก็เลยอยากเล่าอยากเอาความรู้สึกนั้นมาเล่าแล้วก็เอาท้องฟ้าที่ผมเห็นเนี่ยใส่เข้ามาคือภาพนี้เป็นภาพที่ว่าผมไม่มีท้องฟ้าที่เป็น ตัวแม่แบบเลย ใช้แบบค่อยๆเก็บแล้วก็ถอยออกมาดูเรื่อยๆแล้วก็ให้สร้างความรู้สึกแต่ผมไม่ได้อยากได้สื่อสารแบบท้องฟ้าที่แบบ มองปุ๊บเป็นท้องฟ้าไปเลยอะไรเงี้ยครับ
คุณชอบสีเขียวไหม
สีเขียวผมไม่มีสีที่ชอบ
ชอบทุกสี อ๋อแต่ว่าได้ทุกสีใช่ไหมครับในต
ได้หมดเลยครับผม
รงนี้ก็ออกมาเป็นเหมือนท้องฟ้านะแต่ว่าเป็นในสไตล์ของคุณสวยนะครับเล่นเฉดเล่นอะไรได้
ใช่ ขอบคุณครับ
โอเคไปดูภาพสุดท้ายมี
ครับผม
ภาพสุดท้ายนี้เล่าถึงตอนไหน
ภาพสุดท้าย
ภาพสุดท้ายเล่าถึงตอนไหน
นี่วิธีคิดต่างจากสองภาพแรกเลยครับ
ครับ
ก็คือสองภาพแรกเนี่ยผมยังเอา ธรรมชาติจริงๆเนี่ยมาจับกับงานผมอยู่แต่ภาพนี้ผมคิดใหม่หมดเลยผมไม่อิงตามธรรมชาติจริงเลยใช่มันคือในความฝันนะผมก็เลยไม่ได้อิงตามธรรมชาติจริง
อ๋อมันภาพฝันเนาะในภาพเป็นผู้หญิงไหม
ใช่ ใช่ ใช่ครับผมเปรียบเหมือนว่าถ้าตอนกลางคืนเนี่ยพระจันทร์คือสิ่งที่ช่วยให้คนกลางคืนเนี่ยมันมีแสงสว่างใช่อยู่บนถนนก็มีแสงไฟที่อยู่บนรถที่ช่วยให้เรา
ได้เห็น
ถ้าในความฝันที่มันแบบมืดมิดของผมเนี่ยผมก็จะมีเขาอยู่ประมาณนี้ครับผม
แล้ว
อันนี้ผมแทนแฟนผมครับผม
ได้อ๋อแล้วอ๋อก็คือมีเป็นผู้หญิงที่มีชีวิตจริง
ใช่ครับผม
แล้วทำไมจงใจให้มันเหมือนเลือนลางพาฝันเหมือนในฝันเป็นเพราะในฝัน
ใช่ผมอยากให้มันดูฝันคือตัวนี้จะฟุ้งกว่าอีกสองตัว
ใช่
ดีดเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะใช้การดีดเทคนิคคนละแบบแล้วกัน
อ๋อ
เบากว่าแล้วก็ซ้อน layer ทับกันมากกว่าอะไรประมาณนี้ครับผม
อันนี้เป็นอะคริลิกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมจริง
อะคริลิกทั้งสามภาพเลยเนาะ
ใช่ครับ
อาจารย์คอมเมนต์ว่าไงบ้าง
อาจารย์คอมเมนต์ว่าตัวนี้เขาชอบอ๋ออาจารย์คอมเมนต์ว่าตัวนี้ค่อนข้างชอบ
ครับผม
ค่อนข้าง success ในการทำงานส่วนอีกตัวนั้นเนี่ยจะ ก็ success แต่ว่างานค่อนข้าง เหมือนเป็น ยังไงเป็นสไตล์ที่เก่าไปแล้วมันเคยฮิตมานานแต่ว่าเก่าไปแล้วส่วนตัวนี้เป็นตัวชิ้นแรกก็ เพราะว่าชอบครับผมใช่ ครับผม
สวยสวยนะงานคุณสวย
ขอบคุณครับผม
งานที่ออกมันกึ่ง abstract ท้องฟ้าคุณก็กึ่ง
ใช่
abstract
อาจารย์อ่ะค่อนข้าง
ใช่ผมก็ชอบผมก็ชอบ
ชอบตัวนั้น
นิดหนึ่งทำไมเลือกใช้เฟรมวงกลมคุณคนเดียวในงานเลยที่ใช้เฟรมวงกลม
คือปกติผมเขียนภาพ landscape ครับผมค่อนข้างชอบเขียน landscape ก็จะใช้เฟรมสี่เหลี่ยมประมาณนี้แต่รู้สึกว่าตอนทำ landscape ใช้สี่เหลี่ยมอ่ะมันเหมือนเป็นกรอบมันตีตีบมันรู้สึกว่าอึดอัดแล้วเอ๊ะทำไม landscape ดูอึดอัดก็เลยลองมาใช้วงกลมดูกับ landscape รู้สึกว่า มันผ่อนคลายลงแบบ landscape มันดูสวยขึ้น ใช่ครับผม
แล้วตัวเฟรมก็สั่งเข้ามาเป็นวงกลมอย่างนี้
ใช่ครับผมตัวเฟรมสั่ง
แล้วทำงานชิ้นใหญ่ตลอดเลยใช่ไหมปกติ
ไม่ครับ
อันนี้เขาบังคับไหมงานจบต้องทำชิ้นใหญ่หรือว่าอันนี้ทำเฉพาะจบ
ใช่ครับก็คือ ได้โจทย์เป็น BACC มาก่อนทีแรกก็เลยรู้สึกว่าถ้าทำงานชิ้นเล็กมันอาจจะไม่เข้ากับสถานที่ปกติผมชอบทำงานชิ้นเล็กแบบ A4 A5 อะไรเงี้ยผมจะถนัด
แล้วพอมาทำงานชิ้นใหญ่รู้สึกว่ายากกว่าเดิม
มากเลยครับ
มากเลยเนาะ
ตัวนี้4 เดือน
สีโอ้ค่อนข้างนานเนาะ4 เดือนเพราะเทคนิคหรือลงสีหรืออะไร
ใช่ เรียนรู้เทคนิค
เป็นเพราะ4 เดือน อ๋อเรียนรู้เทคนิคด้วย
ไปเรื่อยๆครับผมพอ
อ๋อแล้วตรงเส้นขอบฟ้าเหมือนเส้นแบ่งตัวนี้มันทำยังไง
เส้นแบ่งตัวนี้
เอาขึงเอาด้ายขึงหรือว่า
ใช้ ผมเอาเหมือน bubble ที่เหลือครับ เอามา
เอามาทับ
ขึงทับไว้แล้วก็
เหมือนเอา
ดีดข้างล่าง
อะไร
ปัญหาก็คือมองไม่เห็นข้างบนนะผม
อ๋อทำไมไม่ใช้เทปกาวเพราะมันใหญ่มาก
เทปกาวมันจะไปกวนข้างบนครับผม
อ๋อมันไปกวนข้างบน
ใช่สีตรงเนี้ยจะไปกวนข้างบน
เขาใช้เทป 3M ที่เป็นสีฟ้า
ใช่ผมไม่แน่ใจผมก็
ได้แต่ว่าโอเคแต่เส้นมันก็ตรงดีเนาะได้
งูงูปลาปลาไปตอนนั้นนะผม ใช่
ก็ตรงดีก็ชื่อภาพขอชื่อภาพหน่อยดิ
ครับผม อันนี้ชื่อภาพเดียวกับเพลงนะครับให้เวลานี้ให้ฉันได้ยืนข้างเธอครับผม
อ๋อให้ยืนข้างเธอก็คือสวยแหละอันนี้มุมมองดีแล้วก็อันนี้
อันนี้ ชื่อภาพว่า ในวันที่โลกเบาเท่าอ้อมกอดครับผม
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมส่วนอันนู้น คนของผม
อันนู้นนี่ค่อนข้างยาวครับผมแต่ว่า ลืมชื่ออ๋อชื่อภาษาอังกฤษคือ falling again but not be the same ก็คือเหมือนเราจมในความทุกข์แต่ว่ารอบนี้ฝันของเราไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะเรามีผู้หญิง
โอเคพูดถึงงานนิทรรศการครั้งนี้นิดหนึ่งแล้วก็เชิญชวนคนมาชม
อ๋อครับผมสำหรับนิทรรศการครั้งนี้ครับ Spirit of Light นะครับอยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมผลงานกันครับมีวันที่ 20 แล้วก็ถึง 25 นี้นะครับที่ BACC ครับผมชั้น 4 ชั้น 5 นะครับของพวกเรานะครับเดินดูให้ครบทุกงานแล้วก็จะมีความสุขกลับบ้านไปครับขอบคุณครับ
ได้ ขอให้ประสบความสำเร็จนะทำงานต่อเนื่องนะ
ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้สวยของใคร เทคนิคอะไรนะ ของใคร อ๋อไม่เป็นไรอ่ะมาเอาที่เหลือออก อ๋อของหนูอันไหน ไหมพรมใช่ไหม ไหมพรมติดหรือไหมพรมจริง